มาแล้วครับมาแล้ว ท่านสน.ประยูรนะครับสน.ประยูรตอนนี้ก็ไปซื้อหลอดมาแล้วนะครับนี่ หลังจากที่เราสำรวจเสร็จก็ทำการ ซื้อมานะครับจวดจ้าดนะครับนี่ เป็นหลอด LED นะครับ ทำงานกลางสายฝนนะครับเนี่ยข้างนอกฝนตกนะครับเนี่ย ข้างนอกฝนตกอยู่นะครับแต่ว่าเรา ทำงานอยู่ในห้องนะครับทำได้ครับ ก็ยกมาเป็นกล่องเลยนะครับนี่ ซื้อมาเป็นแพ็คใหญ่เลยนะครับนี่ นะครับ แบบนี้เลย เดี๋ยวไปดูช่างกิฟนะครับติดตั้งนะครับ ขึ้นไปแล้วครับช่างกิฟนะครับ ต้อง ปลดตะแกรงออกก่อนนะครับ เป็นแบบรุ่นเก่านะครับไฟแบบรุ่นเก่าตั้งแต่ สร้างโรงเรียนเลยนะครับ แต่ว่าหลอดนี่น่าจะเคยเปลี่ยนมาบ้างแล้วนะครับ อันนี้เราจะ เปลี่ยนใหม่นะครับ ทำการ ถอดสายออกก่อนนะครับ สายระโยงระยางนะครับไม่รู้อันไหนไปไหนนะครับช่างกิฟเนี่ย คนที่ทำได้ต้องมีความรู้ในเรื่องของไฟด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าใครก็มาทำได้นะครับในงานแบบนี้ สายเก่าเราก็จะตัดออกเลยนะครับสายเก่า เพราะว่าเราจะติดตั้งหลอดใหม่นะครับเป็น LED นะครับ ก็ต้องตัดสายแล้วก็ต่อสายใหม่นะครับ สายเก่านี่ก็เก็บไว้ใช้นะครับต่อเล็กๆน้อยๆก็สามารถเก็บไว้ใช้ได้นะครับ รางหลอดใหม่นี่ประกบด้านข้างแล้วก็ต่อสายเข้าไปเลยนะครับ ติดตั้งง่ายนะครับหลอด LED นะครับไม่ยุ่งยากนะครับ หลังจากที่เราต่อสายแล้วก็ ใช้เทปพันสายนะครับพันให้เรียบร้อยนะครับ ป้องกัน สายไฟ กระทบกันนะครับ ใกล้กันอาจจะเกิดการช็อตนะครับก็ต้อง พันให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็เก็บสายให้สวยงาม หลังจากนั้นก็นำหลอดไปติดตั้งนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราไปทดสอบกันครับนี่นะครับสวิตช์นะครับ เดี๋ยวหาหน้ากากมาใส่นะครับเราเปลี่ยนสวิตช์ใหม่ด้วย โอ้ติดตั้งเรียบร้อยนะครับโอ้จ้าครับ หลอดจ้าสว่างจ้าแล้วนะครับเนี่ยโอ้ลูกๆนักเรียนก็จะ มีไฟสว่างในห้องนะครับเนี่ยอันนี้เราใส่แค่ข้างเดียวก่อนนะครับ อีกข้างหนึ่งยังไม่ได้ใส่นะครับเพราะว่าจำนวนหลอดที่เราเอามามัน ไม่พอนะครับร้านค้าเขามีไม่พอก็ ใส่หนึ่งหลอดไปก่อนนะครับ ส่วนอีกหนึ่งหลอดเดี๋ยวมาติดตั้งอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทางนี้ก็ติดแล้วนะครับ อันนี้ก็ติดแล้วเหลือนี้นะครับนี่เหลือนี้เดี๋ยวช่างกิฟจะขึ้นไปเปลี่ยนนะครับพอดี หลอดมันเสื่อมนะครับเนี่ยมันติดด้านข้างนะขาวๆด้านข้างอยู่นะครับแต่ว่ามันไม่สว่างนะครับ ก็ เดี๋ยวช่างกิฟจะขึ้นไป ติดตั้งใหม่เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะถอดอันเก่าออกนะครับ ก็จะเหมือนทุกจุดนะครับว่าถ้าเราเปลี่ยนเนี่ยเราก็ ทำการ ตัดสายออกเลยนะครับเนี่ย สายที่มันพ่วง เราก็ตัดออกเลย แล้วก็ต่อใหม่นะครับ ติดเรียบร้อยแล้วนะครับนี่หนึ่งนะครับ สอง สามนะครับเราจะใส่แค่จุดละหลอดก่อนนะครับเนื่องจากหลอดเราไม่พอนะครับ เดี๋ยวพามาดูใกล้ๆนะครับเนี่ยอันเก่านะครับอันเก่ามันจะมี นะครับมันจะมีตัวนี้จะเป็น สตาร์เตอร์นะครับอันเก่านะครับแล้วก็จะมีตัว บัลลาดนะครับ แล้วก็หลอดก็จะอยู่ซ้ายขวานะครับ อันนี้เราถอดแต่หลอดออกนะครับ แล้วก็ นะครับยิงใส่นะครับเนี่ยยิงหลอดใหม่นะครับหลอดตัวนี้เรายิงใหม่ ยิงใส่ขอบเลยนะครับ ยิงใส่ขอบไปเลยไม่ต้องถอดอันเก่านะครับ ก็จะติด2ตัวนะครับแต่ว่าหลอดเราไม่พอนะครับอย่างที่บอกนะครับ นี่นะครับประมาณนี้นะครับ วันนี้ก็ค่ำแล้วนะครับได้แค่นี้ ขอบคุณที่รับชมด้วยครับ สวัสดีครับ